ของเราคือ
อะไรมา
ง่ายมากแล้วคิดว่าเอามาป้ายทั้งคนดูคิดว่าพวกพี่น่าจะซื้อเลย นั่นคือ
เอ้า
vitamin ทำไม
ตัวเดียวกันเลย
ไอ้สัตว์
ครั้งหน้านะกูว่ามีกูด้วยเนี่ยเหมาะคนแบบช่วยๆแบบกูอ่ะ
สรุปมัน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 บวก
อยากอยากซื้อให้แม็กเลยอ่ะ เพราะว่าแบบอย่างแม็กเออ
ช่วยช่วยช่วย
ใช่ช่วยทำงานทำงานช่วย
สวัสดีพวกเรามิช
เมเอ้
โอ้โหลั่น
ย
ลั่นเลยว่ะ
มาแบบดังกว่าเดิม
มามาขายกับข้าวจัดอะ
เปล่าหลายคนบอกไงว่าเอ้ยบางทีแบบพูดเบาเกินไปอยู่ตลาดแล้วไม่ได้ยินอะไรอย่างเงี้ยก็เลยมาโทรโข่ง
เออ เออ
โทรโข่ง
ใช่เราเรามีเงินซื้อไมค์แล้วนะคะ
เย
ก็เออเดี๋ยว
้
gaffer ครับ <laughs> เอาแสงออกไปหน่อย
มึงรบกวนเสียงดัง
<laughs> เฮ้ยเฮีย
ไปปิดม่านไหม
เออเออพี่พี่พี่เชียงไฟครับเอา
ไปกองแสงไหม
ปิดม่านปิดม่านกูว่าอาคัสเฮียหลายคนเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยว
request มาว่าให้ทำมิตรรักนักป้ายบ้างเพราะว่าแบบไปคุยข้างนอกกันเหนื่อยแล้วก็พวกเราก็เหนื่อยเองด้วยนะครับวันนี้เนี่ยก็เลยหาคอนเทนต์ที่คิดว่าน่าสนใจอ่ะมามาป้ายยาทุกคนกันนั่นก็คือมิตรรักนักป้ายตอนสายรักสุขภาพต้องมีนะครับจะมีอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวผมว่าเราเริ่มกันเลยดีกว่า
เออ ได้
อ่า
ผมอยากให้พี่อย่างคนแรก
โอเค
เออ
ทำไมอ่ะ
พี่เกสไอเวน
เพราะ เอออยากให้พี่
นี่พูดชื่อผิด
อยากให้พี่เกดคนแรกเพราะอยากรู้ไงว่าแบบเฮ้ยพี่เกดมีอะไรบ้างแบบเออเห็นสายป้ายไง
ก็คือวันเนี้ยคือมีกูแต่งตัวตรงธีมอยู่คนเดียวไอ้นี่มาขอยืม headband ด้วยเมื่อกี้
ทีมกีฬาทีมกีฬา
ทีมกีฬาทีมกีฬาสายสายสุขภาพ
โอเคมเคมเลยเคม
เห็นแล้วรู้เลยว่าช่วงเนี้ยฉันต้องแบบตื่นมาวิ่งเช้าทุกวันแน่ๆอ่ะนึกออกปะเออเราเรานักวิ่งแบบเราอ่ะมัน
แน่เลยไหมพี่โบ
เอออย่ามีพริก
นักวิ่งแบบเราอะ
นักวิ่งแบบเรา
อย่ามีพิรุธอย่า
ใช่ไหม
วงเล็บ
มีพิรุธ
ลูก
เรา
นักวิ่งแบบเรามันต้องมีอะไรอ่ะมันต้องมีอะไรแล้วเราแล้วเรา
อย่าให้กูถอดแว่น
แล้วที่สำคัญคือฉันเป็นนักวิ่งแฟชั่น
อ่า
สายแต่งตัว
เออคือวันนี้จะมาป้ายยาคือจริงๆไม่ได้เป็น gadget ที่ทำให้วิ่งดีขึ้นเลย
แต่เป็น prop
แต่ว่า เออใช่เป็น prop ให้เราแบบกิ๊บเก๋ไง
เป็น prop
อ่าอ่า
อ่า
ซึ่งก็คือขวดน้ำอ่า
เออ กระติกน้ำหรือเปล่า
เฮ้ยแต่เฮ้ยแต่น่ารักนะ
อ่า
สีชมพูด้วย
คือจะบอกว่าเป็นคนไม่เคยอยู่ในวงการขวดน้ำเลยไอแบรนด์อะไรนะอโวเลล่า
ไปกินเอง
เออ
อะไร
โอเลล่
เออ
ไม่ไม่รู้จักไม่รู้จักเลยเพราะว่าคือที่บ้านอ่ะเหมือนจะชอบได้ของขวัญปีใหม่ให้
า เออ
เออ
อ่าได้
ขวด
เออเออ
แก้วได้ขวด
น้ำจับฉลากอะไรเงี้ยมาเยอะมากก็เลยไม่สนใจที่จะซื้อเพิ่มแต่ฉันไปเจอแบบเขายิง ad ขึ้นมาเป็นแบรนด์แบบอเมริกาแล้วแกคิดดูเป็นแบบ เป็น feel ไม่ไม่ยิงรูปออกกำลังกายแต่เป็นยิงรูปแบบผู้หญิงออกจากยิมแล้วถือแบบนี้มานึกออกปะเดี๋ยวจะแปะรูปที่เห็นเออแปะรูปให้ดูว่าเชื่อโดนตก
อ่า
อืม
แบบรู้สึกว่าเอ้ยเราก็เป็นคนกินน้ำน้อยอ่ะกู
เพราะว่าไม่ต้องออกกำลังกายก็ถือได้
นะ ไม่ถือถือแล้วดูแบบออกกำลังกายเสร็จ
สายแฟร์ออกออกแบบสายแฟร์
เอออ่
มานึกออกปะ
อะไรเนี่ยใส่โค้กเหรอ
า <laughs>
ใส่
น้ำตาลเพียบ
น้ำ
หนักเลย
แบบมาเดิม
ใช่ก็นั่นแหละคือจริงๆเราว่าคือพอเราพกแล้วอ่ะเราเลยรู้สึกว่าเราอ่ะกินน้ำบ่อยขึ้นเว้ย
เออเอ้ยเออ
คือมัน
อืม
จริงจริง
มันก็เป็นอุปทานก็จริงแหละแต่ว่าเราก็รู้สึกว่าอะไรช่วยได้ในยุคนี้ก็ช่วยละกันอะไรเงี้ยเพราะว่า
เออ
อืม
เมื่อเช้าเพิ่งอ่านบทความมาว่าเขาบอกว่าคนที่กินน้ำเยอะช่วยลดการเป็นโรคไต
ไต
อ๋อ
ได้ถึงเก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์
อืม
อู้
อืม
เออฉันก็เลยรู้สึกว่าเออเราเป็นคนกินน้ำน้อยผิวแห้งอะไรเงี้ยก็เลยเหมือนแบบว่าเอาตัวช่วยน้องอ่ะชื่อยี่ห้อว่า Bink นะคะ B I N K เออแล้วขวดไซส์นี้ก็คือเป็นขนาดที่เขาชื่อว่า
อืม
Day Bottle แหละ
แล้วไหนหลอดหลอดเป็นยังไง
เออขอ
เอออธิบาย
เออไหน
เอออย่า
ให้คนดูดิ
อ่าอ่าดูดูดูนี่ก็คือเป็นหลอดขึ้นมาอย่างนี้
ร้านโจนี่
เออดูดูดูเออนั่นแหละ
แล้วก็อ๋อแล้วก็
อ๋อแล้วมันก็แบบ
ก็ดูดได้เลย
ดู
ดูดได้เลย
ใช่ แต่ว่าคือโน้ตวันนี้นึงว่าเขาอ่ะไม่ได้เก็บความเย็นนะเขา
อืม
อ่
ไม่ได้เก็บความเย็นขนาดนั้น
เอา
า
คือเขาว่าเป็นขวดแก้วด้านใน
อืม
อ
เออแต่เราก็รู้สึกว่าก็ไม่เป็นไรคือเราอยู่ห้องหรือว่าไปยิมอะไรมันไปแป๊บเดียวอยู่แล้วอะ
ืม
แต่การกินน้ำไม่เย็นคือทำให้เรากินน้ำได้เยอะขึ้นนะ
จริง
ใช่
จริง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 
หรือว่าพอฉันใส่น้ำเย็นในตู้เย็นอะไรเงี้ยโดยที่ไม่ได้ใส่น้ำแข็งเข้าไปเพิ่มมันก็แบบ
มันก็เย็น
มันก็เออแล้วเราก็กินกินกินไปแป๊บเดียวก็ไปเติมแล้ว
มันก็ยังเย็น
แต่จริงๆ
อืม
ก็รู้สึกว่า
การกินน้ำตามอุณหภูมิปกติอ่ะมันดีกว่าการกินน้ำเย็นไม่ใช่หรอใช่ปะ
ใช่
ใช่
เออ
แต่ไม่คือไม่รู้สิ่งที่สำคัญที่สุดคือมันน่ารักแล้วมันก็เลยต้องมีแค่นั้นทำไม
เออ
ก็จริงเดี๋ยวนี้คือ
ก็
ต้องมีอะไรเยอะแยะ
มีให้ถือให้เก๋ๆก็
ขวดหนึ่งมันกี่ออนนะ
ถูกต้อง
พอละ
อันนี้ขวดหนึ่งกี่ออนนะ
ยี่สิบเจ็ดออนไซส์นี้คือยี่สิบเจ็ดออนนะคะ
อุ้ย
ดูเยอะกว่าที่มันเห็นตาเห็น
ก็ตามทั่วไปนะกินน้ำแบบวันละสองลิตรสองลิตรอะ
แต่ที่แบบชอบอ่ะรู้สึกว่าพอมันเป็นซิลิโคนหุ้มอะไรเงี้ยเราไม่ต้องรักษาหรือว่าไม่ต้องกลัวมันไปกระแทกอะไรมากมายอ่ะ
เนาะแล้วก็เช็คเช็ดอะไร
ใช่ไม่แตกด้วยหล่นก็ไม่แตก
เออเพราะบางทีเป็นกระติกน้ำที่แบบเก็บความเย็นใช่ป่ะแล้วกูไปทำกระแทกจนมันแบบบุบบุบเละแบบ
ง่ายด้วย อืม
ดูแลยากอ่ะพออันนี้มันเป็นซิลิโคนรู้สึกว่าเออน่าจะล้างง่ายแล้วก็กันกระแทกได้ดี
สนนราคาเท่าไหร่เดี๋ยวคนดูเขาสงสัยเนี่ย
ไม่แพงมากอยู่ประมาณพันหนึ่งอะโดย
อุ้ยถือ
พันบาท
เฉลี่ยพันหนึ่งพันบาท
แต่แต่ว่าถือว่าถูก
แล้วไทยมีผู้แทน
ไม่มียังไม่มีกด
จำหน่ายไม่มีเลย
ต้องผี
กดมาจากเว็บ
อ่า
อ๋อ
ที่อเมริกาแล้วก็มีหลายสีด้วยลองเข้าไปดูในเว็บได้
พันหนึ่งไม่รวมค่าส่งยังวะ
เออพันหนึ่งไม่ค่าส่งอะไรวะ
แพ้เสียงให้ผมแล้ว
อ๋อ
คนต่อไป
นะ
ต่อไปนะครับถึงคิวเรแกนนะครับหลายคนคงอยากรู้ว่าเรแกนจะเอาอะไรมาป้าย
อืม
เออไหนดูดิคนนี้เออเล่นยงเล่นยิม
พ่อหนุ่มกล้ามใหญ่
ของเราคือ
อะไรมา
ง่ายมากแล้วคิดว่าเอามาป้ายทั้งคนดูคิดว่าพวกพี่น่าจะซื้อด้วย
อ่า
นั่นคือ
เอ้า
vitamin ทำไม
ตัวเดียวกันเลย
ไอ้สัตว์
เนี่ยมันเป็นของ Watsons นะคะ ชื่อตัว dayvita แล้วเห็นแกเห็นตัวเลขตรงนี้ปะที่มันเป็นสามสิบอะไรเงี้ย จริงๆแล้วอ่ะ
แม่งรู้รู้อายุเลย
มันมันเอออะเนาะก็คือแบบวัยสามสิบแล้วแต่จริงๆแล้วอ่ะเขามีเป็นแบบสูตรวัยช่วงอายุอ่ะ
ใช่
อ๋อ
สามสิบสี่สิบห้าสิบอ่ะ ซึ่งเหมือนส่วนผสมของ
อืม
vitamin แต่ละอันไม่เหมือนกันแล้วคือมันพกง่ายมากมันเป็นซองอย่างเงี้ย แล้วของผู้หญิงกับผู้ชายอ่ะนัดเมื่อกี้นัดลองดูสูตรคร่าวๆคือมันมันมันเป็นสูตรที่แบบคนละแบบ
เดี๋ยวอินเสิร์ตให้ดู
อืม
เออซึ่งเหมือนเขาอ่ะวัตสันนะคิดมาแล้วว่าแต่ละสูตรเนี่ยมันเหมาะกับเพศหญิงเพศชายในวัยนี้เท่านี้
เออ เออ
อ่า
ซึ่งมันไม่เหมือนกัน
อืม
คือ
ในแต่ละช่วงอายุที่เราต้องการในร่างกายอะไรเงี้ย
คือจะบอกว่าเราอ่ะออกกำลังกายใช่ป่ะส่วนใหญ่ก็จะเป็น weight training ซึ่งการแบบ
อืม
weight training อ่ะมันต้อง supplement อ่ะมันก็สำคัญแบบประมาณให้แบบผมให้ประมาณแบบสิบเปอร์เซ็นต์แล้วกันเพราะว่าเวลาออกกำลังกายอ่ะการออกกำลังกายมันไม่ใช่แบบออกกำลังกายแล้วสุขภาพดีแต่คือออกกำลังกายแล้วคือมันคือการที่แบบ
อืม อืม ทำลายร่างกายก่อน
ทำลายร่างกายก่อนเพื่อให้ให้ฟื้นฟูใช่ซึ่ง
เพื่อให้ฟื้นฟู
supplement พวกเนี้ยก็คือเข้ามามีส่วนช่วยสำหรับผมนะอันนี้คือแบบกินผมกินอ่ะทุกวันเพราะว่า
ช่วยให้มันฟื้นฟูไวขึ้นอะไรอย่างงี้ปะ
ใช่ ซึ่งหลักๆของผมอะที่ใช้ก็คือแบบพวกอ่า vitamin บีรวม ซี รวมก็คือฟื้นฟูร่างกายบำรุงสายตาอะไรก็ว่าไปแล้วก็
อืม
zinc zinc เนี่ยสำคัญสำหรับคนเล่นกล้ามเลยเพราะว่ามันจะช่วยแบบซ่อมแซมส่วนสึกหรอเพราะว่าอีกอย่างหนึ่งคือเวลาเที่ยวกลางคืนเนี่ย
เอาแล้วมาแล้วอีกแล้ว
มันช่วยหายแฮงก์เว้ย
คงยังคงคอนเซปต์ยังคงคอนเซปต์
จริง
ไม่มันเป็นมันเป็นเอฟเฟกต์ที่เป็นผลกำไรเวลาเที่ยงคืนอ่ะการกิน
อยู่
zinc เวลาตื่นมาเราแฮงก์ใช่ป่ะการกิน zinc เข้าไปช่วยอ่ะมันจะทำให้เราแฮงก์น้อยลง
อ่
อืม
มันไม่ทำให้หายไปทีเดียวแต่คือมันทำให้เราอ่ะฟื้นฟูกลับมาเร็วขึ้น
าช่วยลด เอา
อืม
เชี่ย
ใช่ แล้วก็มีพวกอย่างไม่รู้นะของผู้หญิงของผู้ชายอย่างสีฟ้าของผู้หญิง อันนี้เพิ่งรู้ว่าซื้อมาเหมือนกัน
อืม อ๋อของสีชมพู
อ๋อไม่น่าเที่ยวบ่อยหมดเร็วชิบหาย
เออใช่จะหมดละกินทุกวัน
อ๋อเออ
ซึ่งอันเนี้ยมันมีทั้งหมดห้าเม็ด
เมตรอืม
อ๋อมีห้าเมตรต่อหนึ่งซองอ๋อของผู้หญิงก็เหมือนกัน
ของผู้หญิงก็มีห้าเมตร
คือเคยเห็นของเกาหลีป่ะ
ใช่
เดี๋ยวนี้เกาหลีเขาฮิตอย่างนี้กันนะ
ใช่
เวลาแบบไปข้างนอกอ่ะมันพกอันเนี้ยอันเดียวอ่ะมันไม่ต้องพกแบบกระปุกเยอะๆอ่ะ
จริง
เหมือน
แล้วมันพกทีเดียวอ่ะเพราะว่าบางที
หนักจัดอะ
มันมันสะดวกอ่ะ
แบบ เออพอบางทีแบบเราอ่ะไม่ได้เล่นยิมแบบใกล้บ้านบางทีไปทำงานปุ๊บทำงานเสร็จก็ไปเล่นยิมแล้วแบบการที่จะพกอันนั้นไปเยอะคือมันรำคาญก็เลยพกอันเนี้ยไปซึ่งอันเนี้ยสามสิบอ่ะมันก็จะมีที่บอกไปมันจะมี
อืม
vitamin บี ซี ใช่ไหมแล้วก็มี astaxanthin แล้วก็ zinc และอีกอย่างหนึ่งก็คือแบบ anti aging อ่ะอันเนี้ยคือแบบไม่เคยกินคือมันช่วยแบบชะลอการแก่เว้ย
อ่า ชะลอ ไว้
ไว้อันนี้น่าสนใจเลยอันนี้น่าสนใจเลย
คือคือเขาเขาดีไซน์มาให้แบบคนวัยสามสิบบวกบวกขึ้นไป
ใช่
คือคิดมาให้หมดแล้ว
อ่ะมาคิดมาแล้ว
ใช่คือจริงๆอ่ะมันมีสามสิบสี่สิบแล้วก็ห้าสิบ
อืม ห้าสิบ
อ๋ออ๋อหนูต้องกินห้าสิบแล้วปะเนี่ยลูก
ใช่ซึ่งสาม
ยี่สิบยี่สิบ
ยี่สิบไม่มี
เอาไม่มีเหรอ
เออซึ่งอันเนี้ยสะดวกมากคือแบบอันเนี้ยคือโดนพี่เทรนเนอร์ป้ายยามาแล้วกันเขาบอกว่ามึงไปซื้อนี่เถอะง่ายแล้วก็ราคาดีไม่ไม่ต้องกลัวว่าอันไหนหมดแล้วต้องไปซื้อนู่นอันนี้มาอันเนี้ยคือแบบหมดแล้วก็คือเปลี่ยนซองได้เลย
เขาเรียกว่าตัวจบ
ใช่อันเนี้ยผมมากินมาประมาณแบบเดือนอันเนี้ยซองที่สองแล้ว
เออ
ไม่น่าช่วงนี้เลไม่ดูแบบเดินมาแล้วออร่า
สุดนัดนัด
หน้าใสหน้าใส
ทุกคนชมไงว่าหล่อ
คือเพิ่งเริ่ม
ทั้งทั้งที่แบบเที่ยวทุกวันเนี่ย
ขึ้น
เอาง่ายๆเลยนะอันเนี้ยฟื้นฟูบำรุงสายตาหน้าใส
เออ
anti-aging
อืม
ถูก
แค่เนี้ยที่แบบตอนแรกคิดว่าไม่
เฮ้ยแต่ฉันอยากฟังของผู้หญิงบ้าง
ตามว่ะ
คืออ่ะก็คือของของผู้หญิงอ่ะ
อยากรู้ว่าอยากรู้ว่าของผู้หญิงทำไมมันมันเป็นยังไงมันแตกต่างยังไงอะ
เอาเป็นว่านัดอะมากิน vitamin เพราะว่านัดอะเป็นคนที่ไม่ได้ เป็นสายออกกำลังกาย เป็นสายแบบ
อ่าไม่ ไม่ได้ออกกำลังกายมากอืม
อยู่บ้านแล้วก็ไม่ได้แบบเอ้ยดูแลตัวเองขนาดนั้น แต่ทีเนี้ยคือทุกคนเราว่าใครๆก็คงรู้ว่าพอเราถึงเลขสามอะไม่รู้ว่ามันเป็นมโนหรืออะไรสักอย่างคือมันจะรู้สึกว่าร่างกายมันเริ่มแย่ลง
เออจริงจริง มึงกูว่ามันเป็นจริงเว้ยมันไม่เหมือน
จริงมันไม่เหมือนเดิม
มันไม่มันรู้สึกได้เลยว่ามันไม่เหมือนเดิม
เดิม
แล้วทีเนี้ยมันเลยกลายเป็นว่าเฮ้ยไอ้เรื่องการนอนของเราก็ด้วยอะไรก็ด้วยคือมันมีผลทุกอย่างเราเลยรู้สึกว่าโอเคงั้นต้องมาหา
อืม
vitamin เมื่อก่อนนะนัดกิน vitamin ที่มันเป็นแยกเป็นกระปุกกระปุกแหละแต่สุดท้ายแล้วนัดมันเหมือนที่นัดมานั่งอ่านส่วนผสมอะมันมีซ้ำๆๆหลายๆตัวแล้ว
มันทับซ้อนกันใช่ไหม
มันทับซ้อนกันแล้วมันกลายเป็นว่าบางตัวที่เรากินเข้าไปอะร่างกายมันก็ต้องขับออกขับออกคือ
อืม
ใช่
มันเปลือง
อืม
ใช่ความเจ๋งความเจ๋งของมันคือ
คือความเจ๋งอันเนี้ยมันคือแบบมันช่วยมันคำนวณมา
เขาคำนวณมาแล้ว
ปริมาณที่โอเค
แล้ว
ใช่
ใช่แล้วมันก็เหมือนเป็น feel แบบ vitamin รวมที่อะทุกคนคือเราจะบอกว่าไอ้พวก vitamin อะมันไม่ได้ทำให้แบบเฮ้ยร่างกายมันแบบโหแข็งแรงมันแบบนู่นนี่นั่นนะคือสุดท้ายแล้วเรายังต้องนอนให้เพียงพอกินอาหารให้ครบห้าหมู่แล้วเรากินพวกเนี้ยเสริมเข้าไปในส่วนที่เราอาจจะกินไม่ถึง
อืม อืม
ใช่
หรือมันยังต้องการเพิ่ม
อืม
ใช่ทุกคนเคยเป็นป่ะเอาง่ายๆเลยอย่าง
ต่อเนื่องอะ
vitamin ซีอ่ะมีห้าร้อยมีพันมิลลิกรัมอ่ะเราไม่รู้ว่าเราต้องกินอันไหนอ่ะ
เออ ใช่
นึกออกป่ะ
เออใช่อันเนี้ย
อันเนี้ยเขาคิดมาให้แล้วว่าเราควรกินเท่านี้ก็เพียงพอแล้วเพราะว่าสมมติเรากินพันพันมิลลิกรัมก็จริงใช่ป่ะจริงๆแล้วว่าร่างกายอ่ะมันรับไม่ถึงมันรับมันรับปุ๊บพอมันตันปุ๊บมันก็ขับออก
รับไม่ถึง ส่วนต่างมันขับออก
ซึ่งทำไงคือ
อืม
อืม
มันเสียดายเงินไง มัน
อืม
อืม
เราแบบคืออาจอาจจะมองว่าแบบมันเป็นจำนวนเงินแค่เล็กน้อยใช่ป่ะแต่ถ้าเรากินทุกวันอ่ะมันรวมกันมันได้อีกกระปุกหนึ่งเลยอ่ะ
จริง
อืม
เออ
ไอ้พวกอย่างเงี้ยมันเลยแบบ
อันเนี้ย work โคตร
เชี่ย
จบ
เอออันนี้ง่ายดีว่ะ
ซึ่งส่วนผสม ส่วนผสมมันก็จะมีพวกแบบคือในเนี้ยมันจะมีห้าเม็ดใช่ไหมเขาอะจะมีบอกเลยว่าอ่าอย่างสูตรหนึ่งอะเม็ดสีแดงเขา
หรือมึงจะ
อืม
เขียนละเอียดมากเลยนะเขาบอกว่ามันจะเป็นพวกแบบน้ำมันรำข้าวเป็นคล้ายๆเหมือนแบบ
อืม
astaxanthin ซึ่ง astaxanthin มันจะเป็นช่วยเกี่ยวกับเรื่องเขาเรียกว่าอะไรต่อต้านอนุมูลอิสระปะ
ใช่
อืม
เออพวกเรื่องผิวอะไรอย่างเงี้ยสูตรที่สองคือเม็ดสีขาวอ่ะเม็ดสีขาวเม็ดกลมนี่เขาบอกเขาแบบมาเป็นรูปเลยเขาบอกว่ามันจะมีพวกแบบ
อืม
ascorbic
ไม่
มี niacinamide มีอะไรพวกเนี้ย
เอาง่ายๆคือ vitamin รวม
เออ vitamin รวมคือพวกเนี้ยมัน
อ่า
เออ
จะเป็น vitamin รวมคือใครอยากรู้ว่าแต่ละเม็ดอะช่วยอะไรอะคืออ่านหลังซองได้เลยว่าแบบมันมีอะไรบ้าง
อ่ามันไม่เออจริงๆแบบมันไม่ได้น่ากลัวนะเพราะว่าพอเห็นอย่างเงี้ยบางทีเห็นแล้วแบบเอ้ยเฮียมันคืออะไรวะแต่จริงๆคือในซองใหญ่อะคือเขาเขียนละเอียดมาเรียบร้อยเลยว่าแต่ละเม็ด่มันคืออะไรมีคุณสมบัติที่ช่วยอะไร
โอ้ มันไม่ได้น่ากลัว อืม ใช ถูก
เออ
อะไรเงี้ยก็คือสามารถรู้ได้อืม
แล้วมันกินแค่แบบวันละซองอ่ะใครจะต้องไปต่างจังหวัดไปต่างประเทศยาวๆแล้วแบบไม่อยากต้องมานั่งพกกระปุก
เออ พกโคตรง่ายอ่ะ
อืมอืม
ยาอะไรเงี้ยคือพกแค่ซองคือที่เหลือเราเก็บไว้กระเป๋าที่พักเดินทาง
อ่
อืม
พกแค่เนี้ยจบ
าเออ
คือมันทำให้เรา
เราไม่ต้องพกมาเป็นทั้งกับกระปุกยา
คือมันทำให้เราแบบ
อืม
เออ
อยากกิน vitamin แบบมากขึ้นอะ
เออง่ายอ่ะ
เออ
มันไม่ต้องมาแบบนั่งจกกระปุก
มันแบบ
กูอยากรู้เลยว่าพอมันเอาจริงหนึ่งซองเล็กเนี้ยมันมันมีซองยาย่อยๆเยอะมาก
มันมีประมาณเออใช่
มันมีประมาณมันมีประมาณสิบห้าซอง
สิบห้าซอง
เออแล้วแต่ละซองอ่ะก็คือแบบมียาห้าเม็ดกูอยากรู้ราคาตอนเนี้ย
มึงราคาถูกมาก
เท่าไหร่
ประมาณห้าร้อยกว่าบาท
เชี่ยตอนแรกกูดูเป็นพัน
ห้าร้อยกว่าบาท
เนี่ยนะซองเนี้ยนะ
ห้าร้อยกว่าบาทได้แบบ
มันตก
ซองละห้าตัวอย่างเลย
มันตกประมาณสี่สิบบาทอะ
ห้า vitamin อะ
น่าจะประมาณห้าร้อยเก้าสิบแต่ถ้าแบบซื้อมันน่าจะมีแบบบางทีมีโปรอะ
อ่า
เออของวัด
เออ
เออ
สัน
ใช่วัตสันเขาจัดโปรบ่อยด้วย
ใช่แต่ถ้าถ้าราคาเต็มมันห้าร้อยเก้าสิบมันหันออกมาตกซองแล้วประมาณสามสิบแปดบาทสี่สิบบาทมันไม่เกินเนี้ย
เฮ้ย เอา
อืม
ซึ่งมันคุ้มนะ
จริงมันเออคุ้มนะ
ห้าเม็ดตกเม็ดละไม่ถึงสิบบาท
ใช่
โอ้โหอืมเอา
กินในครึ่งเดือน
ใช่
จริงๆคือมันง่ายมันครบแล้วมันคุ้มเลยอ่ะ
มันคุ้มเออ
เออ
เออ
คุ้มเลยแล้วก็จะรู้สึกว่าใครที่เป็นแบบสายเดียวกันนัดอะที่อาจจะไม่ได้มานั่งออกกำลังกายไม่ได้อยากออกไป
จริง
หาข้อมูลอะไรยังไง
ใช้ชีวิตข้างนอก เออไม่ต้องมานั่งแบบเฮ้ย vitamin ตัวไหนช่วยอะไรอะไรร่างกายเราขาดอะไรกินตัวเนี้ยมันทีเดียวจบคือมันทำให้ชีวิตเรารู้สึกว่ามันง่ายมากขึ้นอะกับการที่แบบมาดูแลตัวเองในวัยที่แบบสามสิบบวกบวก
อืม อืม
เออ
เออมันมันง่ายขึ้นมากๆนะคะ
คือแบบ
ชื่ออะไรนะ dayvita
dayvita
ของ
โอเ
อืม
วัตสัน
หาซื้อได้ที่วัตสันนะทุกคนไ
ค
ชื่อมันเริ่มวัตสันมันหา
ปเลือกเอา ใครอายุเท่าไหร่ใครใครอายุเท่าไหร่ก็คือไปเลือกเอาแล้วก็ใครอยากรู้ว่า
ง่าย
vitamin มีอะไรบ้างไปดูหลังซองได้
ไม่แต่จริงๆคือไม่ถึงสามสิบก็กินได้นะ
ไม่ถึงสามสิบก็กินได้
ไอ้น็อตแม่งป้ายอะไรกูแม่งอยากวิ่งไปซื้อตอนนี้
เออ
จริงกู
เลย
มัน
หูผึ่งไปหมดเลย
มันเลิศไหมแกมันดูมันเป็นซองอย่างเงี้ยคือมันพกใส่กระเป๋าหย่อนมีบวกสี่สิบบวกห้าสิบ
คือเอาจริงคือเราซื้อให้พ่อกับแม่เรากินก็ได้
ก็ได้ก็ได้เหมือน
ใช่
เออ
กันเออสำหรับใครที่แบบอยากออกมา
เออเพราะว่าผู้ใหญ่เผื่อเขาแบบเออวันนี้ลืมลืมกระปุกนี้วัน
คนนี้ก่อนเลย
เออ
เอ
นี้ไอ้
เออ
อ
กระปุกไหนนะลูก
ใช่
บอกไม่ต้องนะแม่เนี่ยแกะทีเดียวกิน
อะไรอย่างเงี้ย ฉีกซองกินจบ
อืม
จบเนี่ยกินกิน
เออ
แต่ตอน
คู่กับกระติกน้ำได้เออคู่กับกระติกน้ำ
ง่ายอ่ะ ง่ายอ่ะ เออ เช่น
เอ้ยอ่ะยังไง
เอาอุ้ยอุ้ยเขา
เอ
อุ้ย
เป็นเขาเป็นคู่กัน
อ เออ
ฮิปสเตอร์ต้องมีสิ่ง
เออ
เอ
เออ
นี้
อ
แต่ตอนตอนกูซื้อนี่อย่างนี้นะอย่างนี้นะขายตรงนี้นะ
ไม่กล้าบอกเลยเหรอ
ไม่ไม่เข้าไปอยู่
ไม่ไม่กล้าบอกอายุ ไปหาซื้อกันได้นะคะที่
อ๋อ
เออ
watsons
ครั้งหน้านะกูว่ามีกูด้วยเนี่ย เพราะกูว่าเป็นคนที่แบบ
เออก็ไปไปไปด้วย
เหมาะเหมาะคนแบบช่วยๆแบบกูอ่ะ
มึงมันมันคนมันมาจริง
สรุปเทปหน้าก็คือป้ายอันนี้แค่นี้เลย
มันไม่ต้องคิดอะไรเยอะ
vitamin
เออ
ทุกคน
รวมสำหรับวัยอายุสามสิบบวก
จริงๆแบบ อยากอยากซื้อให้แม็กเลยอ่ะเพราะว่าแบบอย่างแม็กเออใช่ช่วยทำงานทำงานช่วย
ช่วยมันช่วยช่วย ตื่นมาก็โลก
ไม่แต่กูว่าเป็นกูว่าเป็นผู้ชายเว้ยผู้ชายมัน feel นั้นแล้วกูว่าแค่เนี้ยคือจบ
เออ จริง
ใช่
เออผู้ชายแบบง่ายๆไม่ research อะไรเยอะครอบอ่ะกูและหนึ่งคนที่เป็นผู้หญิงที่แบบไม่
อ่ะ
research อ่ะ
อืม
ใครต่ออืม
อ่ะคนต่อไปเนี่ย
โอ้โห
อืม
โอ้โหเฮ้ยโอ้โหเต็มจอเลย
เอานัดนัดไม่ได้มา
อ้าว
อันนี้ท่อมาริโอเหรอเนี่ยท่อมาริโอเหรอ
ไม่ไม่ใช่ อันนี้อันนี้ท่ออายุรุ
จริง <laughs> ใช่
แล้วลอยรอยเต็มเลย
แล้วรอยเนี่ยรอยเต็มเลยเป็นเสื่อปูออกกำลังกาย
เจอโยคะ
อืม
ตัวโยคะ
ใช่เป็นเสื่อโยคะเพราะว่าอย่างที่บอกว่าอะเหมือนพี่บูก็ไปวิ่งพี่เกตก็ไปวิ่งข้างนอกอ่ะนัดไม่ออกกำลังกายกิน vitamin ไปไอเลเขาก็ยัง
ไม่ออกไม่ออก
weight training แต่มะไม่ค่อยออกจากห้องสิ่งที่แบบทำได้ก็คือโยคะเองหรือว่ายืดเส้นหรือว่า weight training เองที่บ้านเออเพราะว่าแบบไม่ได้แบบไปข้างนอกอะไรขนาดนั้นก็เลยซื้อของ
อืม อืม
Adidas มา
อื
เออเพราะว่าตอนแรกอะลองออกกำลังกายเองแบบที่ไม่ใช้เสื่อเจ็บเข่า
เจ็บมันกับพื้นแข็งๆไงใช่ไหม
เออมันเจ็บเลยอะมันเจ็บมาก
ไม่และและอันนี้คือมันมันมันแตกต่างจากยี่ห้ออื่นยังไง
นี่รู้สึกว่าแบบจากที่มีคือที่บ้านอะมีเยอะมากเพราะที่บ้านก็จะชอบอยู่บ้านกันเหมือนกันแล้วก็ออกกำลังกายยืดเส้นกันที่บ้านอะไรอย่างเงี้ยก็จะมีหลายแบบมากที่บ้านจะมีมีบางมีอะไรอย่างเงี้ยแต่เนี่ยรู้สึกว่าเป็นคนผอมแล้วกระดูกอะ
มี เออ อืม เออ อ่า อ๋อเออ
แหลมเวลาลงพื้นลงอะไรอย่างเงี้ยแบบบางอะอาจจะไม่ได้ support กระดูกแบบได้ดีเท่ากับแบบโฟมที่มันเป็นแบบหนา
อ๋ออันเนี้ยคือมันก็จะหนากว่าอันอื่นแล้วเวลาล่งมันจะไม่ค่อยเจ็บใช่ไหม
ใช่ใช ใช่แต่ว่ามันอาจจะไม่ได้เกาะพื้นดีเท่าแบบอันบางๆลีนๆที่เขาใช้กันมันจะแบบเกาะพื้นได้ดีมากไม่เคลื่อนใช่ไหมแต่อันเนี้ยเคลื่อนนิดนึงแต่ว่ามันหนากว่าแล้วก็
อืมอืมอืม อ๋อ
ก็คือมันเจ็บน้อยกว่ามันช่วย support ดีก่ว่า
นุ่มกว่า ใช ใช่แล้วนอกจากกูจะได้ยืดเส้นแล้วแมวกูก็ได้ยืดเส้นด้วยดูแบบ
อ๋อ
เออ
เออ
ได้ได้
เห็นปะ
ขัด
ลอย
อันนี้แมวใช้คุ้มกว่านะ
ลงขัดเล็บ
ใช่
ดูแมวใช้คุ้มนะ
โยรู้ใช้คุ้มมากเพราะว่าโยรู้อ่ะจะออกกำลังกายไปกับแปมเวอร์แปมออก
อื
พ่อแหละ
ปุ๊บเขาก็มาแล้วแงแล้วเออ
ม คือแล้ว
เหมือนใน TikTok เลยอะที่แบบคนทำท่าแล้วหมาก็
อ๋อ
เอ
หมาทำ
เออใช่
อ
มันทำอย่างนั้นตามแล้วมันก็ขูดเนี่ยเต็มไปหมดเลยกลายเป็นที่ฝุ่นเล็บแมวไปแต่ว่ามันก็ยังใช้ได้อยู่ไงเพราะว่ามัน
อืม
พอมันหนา
หนา
อ่า
ใช่แล้วก็ราคาถูกมากนี่นี่คือซื้อในแบบแอปช้อปปิ้งแค่ประมาณแบบซื้อตอนลดราคาด้วยอะพวกเซลล์สิบจุดสิบอะไรอย่างเงี้ย
เท่าไหร่เท่าไหร่
เออ
ก็แค่ประมาณ ห้าร้อยกว่าบาท
อ๋อโอ
เฮ้ยโอเค
โอ้ยโอเค
แล้วเป็นอาดิดาสอะเออ
ราคาโอเคเออเป็นแบรนด์ด้วย
เออ
ใช่ใช่ค่อนข้างดี
เหมือนอีกยี่ห้อหนึ่งที่ที่เขาว่าดีคือดีแคทลอนป่ะใช่ป่ะที่
อ๋อใช่
อืมที่ราคา
แบบว่า
ถูกและดี
ถูกก็ดีเออหรือใครแบบ
เอออะไรประมาณนั้น
เอาถูกก็ดีไม่ฟุตแลนด์เหรอ โทษครับผมอามาต่อต่อต่อขอโทษ
หรือว่าถ้าใครแบบมีเสื่อโยคะอยากแนะนำแบบอะไรเงี้ยบอกได้เลยนะเพราะว่าก็หาซื้ออันใหม่อะไรเพราะว่าแมว ทำเละหมดแล้ว
ฉันเห็นบางคนเขาเขาจะพกไปเวลาวิ่งเสร็จเลยแล้วจะมายืดอ่ะเขาก็
อ๋
ยืด
จะแบบเอาอันนี้มา
อื
อ
ปูอะไรอย่างเงี้ย
ม
กูจะบอกว่านี่คือ item ที่ฮอตที่สุดวันอาทิตย์สวนเบญ
เออใช่
ไอ้เหี้ย
ทุกคนจะพายไปเหรอ
วันวันอาทิตย์สวนเบญมันจะมีคลับโยคะ
อุ้ยแล้วเขาชอบไอ้อวดกันปะ
เออ
ตรงตรงกลางตรงกลางวงกลมอ่ะแล้วคือทุกคนอ่ะแต่งตัวเป็นแบบ
เออ
Hunger Game อ่ะคือแบบว่าสะพายข้างๆอ่ะแล้วเป็นเหมือนแบบ
อ๋อ
<laughs>
เหมือนธนูอ่ะ
มันร่มเลยอะ
อ๋อ
แคทนิสเหรอ
เหมือนจะบอกธนูอ่ะ
มันแบบเออกระเป๋าแบบ
เออเออเออ
แล้วคือทุกคนอ่ะแต่งตัวคล้ายๆกันคือใส่เป็นแบบเอ่อชุดรัดรูปอ่ะ
เต้อะ เออ
ชุดรัดรูปหรือไม่ก็ sport bra ใส่แบบพวกแบบเอ่อ
อ่า
tight แล้วก็จะนี่แหละ
เออ
Hunger Game
เฮ้ยเท่อะ
ทุกวันอาทิตย์
อืม
เออ
เอ
ใครอยากเช็คของอ่ะวันอาทิตย์สวนเบญสวน
ส่วนเบน
เออ
เบญใหญ่
เผื่อแบบเผื่อแบบไปถามว่าอันไหนดีไม่ดีอ่ะ
เออจริงอ่ะเอ๊ะ
แล้วก็
ไม่เอาสิ
สวนสวนเบญวันอาทิตย์นะครับ
แปลก
สุดยอดไฮไลท์ของโลกใบนี้
ๆมันคืออะไรครับ
สาวๆครับ
เออ
อ่าโอเคให้มันกระจ่างอ่ะ
หญิงล้วนหญิงล้วนโรงเรียน
โอเคเรียบร้อย
อ๋อเซนเซอร์เซนเซอร์เซนเซอร์วันนี้ให้ตีมอย่างละหนึ่งใช่ไหมกูซัดมาประมาณมีสองกับสามอ่ะ
ไม่อะ ไม่แกแล้ว
มาอีกแล้วเพราะว่านี่ไงเป็นแบบ
มีลำดับ
คนออกกำลังกายตลอดทั้งปี
คนเร็วคนเร็ว
คนเร็วของจริง
นี่คือเออวันนี้น่าจะเป็นช่วงครบรอบตลอดหนึ่งปีที่กูวิ่งมาเต็มๆ
เออว่ะ
โอ้
พอดีเลย
เหรอปีหนึ่ง
เออว่ะ
เออ
แต่ปีที่แล้ว
พอดี
เหมือนนานมากเลยเนาะ
ดีแล้วมือเหมือนนาน
ใช่
ไปวิ่งประเทศนู้น
มาก
เออ
ประเทศนี้
ประเทศนี้
ทำไมรู้สึกว่ามันนานกว่าปีหนึ่ง
เออเพราะฉะนั้นผมคิดว่าผมน่าจะเป็นอีกคนหนึ่งซึ่งป้ายแล้วน้องๆน่าจะได้ไอเดียได้
ไป
inspiration ไม่มากก็น้อยเราเริ่มที่ไอเทมแรกดีกว่าไอเทมแรกของผมนะครับนี่เลย
เออ
นี่
เฮ้ยอะไรอ่ะ
ตัวนี้ตอนแรกใครคิดว่าผ้าเช็ดหน้าหรือเปล่าสั้นๆเล็กๆไม่ใช่เลยนี่คือกางเกงวิ่งชื่อรุ่นถ้าจำไม่ผิดนะครับชื่อว่า Hoka Race Day Split Short
ของโฮก้า
น่าจะถูกแหละนะครับคือตัวนี้เนี่ยพูดจริงอะพูดจริงเลยว่าสปอนตอนแรกอะ
อืม
Hoka ส่งตัวนี้มาเพื่อให้ไปวิ่งที่ชามอนีที่ฝรั่งเศส
อืม
อืม
ไปวิ่งวันแรกรู้สึกว่าโอ้โหไปอยู่ไหนมาเพิ่งมาเจอเกงตัวนี้นี่เออคือเอางี้ง่ายๆนะว่าจริงๆแล้วก็มีหลายๆแบรนด์ที่ส่งมาให้แต่ว่าตอนนี้คือติดใจตัวนี้ที่สุดเพราะว่าตัวนี้เนี่ยเราไปวิ่งไม่ว่าจะหนาวหรือจะร้อนคือ
ขนาดนั้นเลย
test สวนเบน
เออเออ
test ทุกส่วนแล้วแห้งโคตรเร็วและผ้าบางเฉียบ
อืม
แล้วไม่โป๊แล้วไม่เข้าวินบางแบรนด์อะส่งมาไม่บอกแบรนด์อะไรนะเข้าวิน เพราะเอาจริงๆป่ะคือมันจะมี
สุด สุดซอยอ่ะ
เออ
ไปวิ่งอะเนาะ
แล้วคือต้องต้องดึงอ่ะดึงดึงวินตลอดอ่ะ
เออเห็นเห็นแล้วแม่งแบบเห็นเวลาคนวิ่งแล้วแบบเขามีแม่งคันไม้คันมือ
แบบนิดนึงอ่ะนิดนึง กระตุกนิดนึง
ใช่ใช่
กลัวแพ้เสียงในหัวจัด
คือกางเกงพวกนี้จะมีซับในเป็นตัวตัววีมันเป็นกางเกงในตัวใช่ป่ะแล้วพอเข้าวินปุ๊บเนี่ยมันเสียบุคลิกแต่ตัวเนี้ยสำหรับกูนะสำหรับกูไม่เป็น
เออเออเออ ใช่ แต่ผมชอบหมายถึงว่าเห็นแล้วชอบคือขอบขอบมัน
เออดีไซน์สวย
อ่า
คือเวลาถ้าถ้ามันรัดแล้วแบบมันจะไม่เป็นรอยตรงเอวอ่ะ
อ่า
ใช่ป่ะอันนี้มันไม่เป็นใช่ป่ะ
ใช่ไม่เป็นคือตัวตัวเนี้ยอ่ะพูดจริงว่าตอนนั้นอะ
โหนี่โคตรดีอ่ะ
Hoka ส่งให้แล้วไปวิ่งที่ชาโมนี่ปุ๊บอะแล้ว Hoka Global อะก็ใส่ในถุงอีกตัวหนึ่งแล้วกลายเป็นว่าทริปนั้นอะกูใส่วนอีกแค่สองตัว
หรอ
แล้วคนก็ทักว่าซักเก่งบ้างมาเนี่ยบอกอ๋อป่าป่า
รุ่นเดียวกันเหรอรุ่นเดียวกันสีเดียวกันอืม
รุ่นเดียวกันตัวเดียวกันแล้วแล้วคือกูอะใส่เป็น เอ็กซ์ เอส Short ของ Woman
อ้าวแต่ของผู้หญิง
ของผู้หญิง ใช่ใส่ของผู้หญิงเพราะว่ารู้สึกว่าตัวเนี้ยพอชื่อบอกว่าเป็น Race Day อ่ะมันจะเป็นกางเกงที่คล่องตัวที่สุดแล้วก็ใส่สำหรับวันแข่งอะไรอย่างเงี้ยแต่กูเป็นใส่บนซ้อมใส่ทุกวันเลยแล้วกันว่าติดใจมากแล้วป้ายป้ายเพื่อนไปในแก๊งเยอะมากเพื่อนๆก็ซื้อตามกัน
ที่มันสุขภาพดีผมคิดว่าน่าจะแบบไข่ไม่เหม็นนะดูทรงแล้วเพราะมันแห้งไว
เอาไงไม่อ่ะ
กูว่าอันนี้แล้วแต่คนเอาเป็นว่าจริงๆแล้วแบรนด์อื่นก็ชอบ
อืม
แล้วแล้วแต่คนมากกว่าว่าคนนี้เหมาะกับสรีระแบบนี้จะต้องใส่กางเกงขาสั้นประมาณไหนยาวเท่าไหร่เขาบอกว่าจริงๆแล้วอ่ะเออวันนั้นคุยกับ
อืม
Brave Runner คนที่ทำงานในข้างในอะไรเงี้ยเขาก็บอกว่าจริงๆแล้วอ่ะสั้นมากอ่ะคนก็กลัวโป๊กลัวกลัวเซล
อ่าใช่ เออ
แต่ว่าไซส์ที่ขายที่สุดอ่ะคือไซส์ห้า
คนดูเสีย คือไซส์
อ้าวเหรอห้านิ้ว
ความใช่ความยาวที่เหนือเข่ามาพอสมควรครึ่งเข่าอ่ะ
น่อง
ครึ่งครึ่ง
อ่า
ครึ่งน่องบน
ครึ่งน่องบน
น่อง
อ่า
ครึ่ง
บน
อ่าอ่า
น่องบน
เอออันนั้นน่าจะขายดีสุดแต่อันเนี้ยมันคือแบบโห
อ่า
เสมอ
เสียว
ถ้าจะเซลแบบปิดที่
ปิดก้นตูด
ต้นขาแล้วอ่ะอันเนี้ยเป็นเป็นความยาวที่เราชอบแล้วรู้สึกว่าใส่แล้วมัน
ปิดปลายตูด
proportion มันสวยดีไอเทมที่สองกูกับมึงอ่ะตอนแรกไอเลจะเอาอันนี้มาป้ายด้วย
ใช่
แล้วก็รู้สึกว่าเห็นตรงกันว่าควรจะป้ายนี่นะครับนี่ใส่สองคนเลย Garmin นะครับ Forerunner เก้าหกห้า
เก้า
จะบอกว่า อ๋อ
เออ
อะไร
ไม่มี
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 คือตัวนี้เนี่ยกูใส่มาครบรอบปีหนึ่งแล้วไม่รู้สึกว่าจำเป็นต้องเปลี่ยนเป็นอะไรเลยเพราะว่ามันเป็นตัวจบจริงๆ
อืม ใช่
แล้วมีใครให้แนะนำนาฬิกาก็จะแนะนำ Garmin Forerunner ผมไม่แน่ใจว่าปีนี้มีอัปเดตหรือเปล่านะแต่ว่า เก้าหกห้า ปีนี้ไอ้ที่ที่ใช้มาปีหนึ่งอะรู้สึกว่าคุ้มมากเพราะว่าพูดจริงๆสาเหตุหลักที่สุดเลยอะที่เลือก Garmin อะเวลาเราฟังเพลงอะ
เออ
ไปอันนึงเลยควบคู่ไปเลยเลย Shokz นะครับ Open Run Pro ทู
โอทู <laughs> แม่งคือแบบว่าของคู่กัน
ใช่ มันเป็นมันเป็นแบบ combination
คอมโบเออ combo
perfect combination ที่นักวิ่งอ่ะส่วนใหญ่อ่ะมีกัน
อ่า
แล้วทำไมต้องเป็นคู่นี้ เพราะว่า Garmin เนี่ยเป็นแบรนด์ไม่กี่แบรนด์ที่สามารถ
อืม
sync กับ Spotify ในมือถือ
ใช่
อื
สม สมมติว่าเราสร้าง playlist
ม
ใช่
indie rock เพลงไทยฮิต K-pop อะไรอย่างงี้ใช่ป่ะ
เออ
เราสร้าง playlist เรียบร้อยใช่ป่ะ กด sync กันมือถืออ่ะ มันจะเข้ามาที่นี่เลย
ใช่
อืม
แล้วเราไม่ต้องถือมือถือ
ใช่
วิ่งอีกต่อไป
เออ
แม่ง work แบบ คือทำได้แค่บางแบรนด์นะเว้ย
ไม่ต้องเปลี่ยนเพลงเปลี่ยนเพลงในนาฬิกาอะไรก็ได้
เปลี่ยนนาฬิกาก็ได้แล้วคือมือถืออ่ะจะอยู่บนรถก็ได้
เออ
จะไปวางในล็อกเกอร์ก็ได้
เอออยู่ที่ไหนก็ได้ไม่ต้องไม่ต้อง sync ไม่ต้องอยู่ใกล้ๆกัน
คืออยู่คนละที่ได้ ใช่
เป็นไง
อืมเออเลิศ
อันนี้แหละคือข้อดีของ Garmin รู้สึกว่าทำได้ตั้งแต่ สองหกห้า Music จนถึงเนี่ย เก้าหกห้า ซึ่งอันนี้รู้สึกว่าเป็นเป็นอะไรที่นักดนตรีคนชอบฟังเพลงวิ่งไปด้วยเนี่ยดีที่สุดเลย ไม่รวมฟังก์ชันอ่ะมีอะไร
โหฟังก์ชันเยอะมากแบบมันมีให้เลือกฟังก์ชันตั้งแต่แบบอย่างแบบคนเล่น weight ก็ใช้ได้ผมคิดว่าตรงนะเพราะว่าแบบการเล่น
อืม
weight แต่ละครั้งมันจะมี cal บอกใช่ไหมว่าเราเล่นเท่านี้เพราะว่ามันเอาไปคำนวณกับสารอาหารที่เราต้องได้รับด้วยพอดีอะไรเงี้ย
อืม อืม อ่าอ่าใช่
และอย่างที่ผมชอบคืออันนี้คือผมก็โดนพี่บูป้ายเหมือนกันตอนนั้นน่ะลังเลระหว่างเก้าหกห้ากับ
อืมอืม
Fenix แปด
อ่า
ตาใสเลยพวก
สองตัวนี้
อ่า
เราอะไรวะ
เออ
เอออะไร
<laughs>
ฟีนิก
ซึ่งพี่บูบอกว่า
หน้าตาเป็น
แปดแหละ
คนเป็นความรู้กันอ่ะต่อ
บอกว่าตัวเนี้ยคือเบาใส่นอนรู้สึกว่ามันเหมือนไม่ใส่นอน
จริง
ความเจ๋งของมันคือแม่งบอกว่าแบบว่าเราตื่นมาแล้วแบบร่างกายวันนี้เรานอนพอขนาดไหนเราตื่นตอนกี่โมงเราตื่นไปกี่นาทีร่างกายเราควรฟื้นฟูขนาดไหน
ละเอียดเหี้ย
เออละเอียดแล้วก็สามารถแบบตั้งเป็นนาฬิกาปลุกได้ให้มันสั่นก็ได้หรือให้มีเสียงก็ได้
ๆใช่
เอาเหรอก็คือ
คือไม่ต้องเปิดมือถือ
ใช่
สมมติใส่อยู่นอนแล้วตั้งตื่น
ใช่
สั่นอย่างเดียว
เลย
ไม่แม่งคือ
ต้องมึงมันสั่นแรงมากด้วย
จริงเหรอ
อื
คือจะบอกคือจะบอ
ม
วะ
กว่าแบบ
อืม
ไม่ต้องตั้งนาฬิกาปลุกในมือถือเลยอะคือนาฬิกาตัวเนี้ยเอาอยู่คือแบบแม่งสั่นจนแบบตื่นจริงๆอะ
จริง
อันเนี้ยคือเจ๋ง
คือปลุกคนอื่นได้ด้วย ไม่ใช่ปลุกตัวเอง
ใช่ใช่
confirm
กูนะเว้ย ใช้ Garmin เนี่ย ไม่ใช่แค่วิ่งอย่างเดียว ไปต่างประเทศเดินก็กดใช่ไหมดูว่าวันนี้วิ่งเดินกี่ก้าวไม่ได้กี่แคล
ใช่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  ใช่
และที่สำคัญสุดนะ กูเล่นคอนเสิร์ต กด cardio จ้า
จริงเหรอ
ขึ้นไปลงไปได้กี่แคล
เฮ็ด
ว่าตอนไปเล่นข้างบนอ่ะนะจริงเห
เออเออ
เฮ้ย
รอ
หลายคนอาจจะไม่รู้ว่าเฮียมันทำได้
ใช่
ขึ้นไปตีกลอง ขึ้นไปเล่นเบส ขึ้นไปเล่นกีตาร์ ผมท่าเยอะไงผมก็เลย
ได้กี่แคล
อ๋อ
ถึงว่าเขากระโดดไม่หยุดเลย
คืนนั้นได้ห้าร้อยแคล
กะให้ได้ครบแคลอ่ะ
อุ้ยเยอะนะ
ล่าสุดห้าร้อยแคล
เยอะมากนะเวอร์
เยอะมาก
ไม่ก็ชั่วโมงนึงอ่ะเต้นไม่หยุดอ่ะ
ใช่ประมาณ
วงเขาเป็น
ชั่วโมง
วงอะไรอ่ะ
มีบอย
อ๋อไม่เขา
เพลง
แบนด์ปะเนี่ย
เขาเขาเขานับแคลจากที่พี่บูสะบัดข้อมือหรือเปล่าแบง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 แมึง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 อะไรแล้วก็
เพลงเขาเออเต้นเป็นบอยแบนด์เลยอ่ะ
เออ
เฮ้ยแล้วแก
วิ่ง
คอติดปะเนี่ย
เวลาสะบัดข้อมือนับแคลปะเนี่ย
นับอยู่
คือเล่นกีตาร์เล่นเบส
ใช่ประมาณสองร้อย
ให้พูดอย่างนี้เหรอ
ตัวเองส่งเองนะตัวเองส่งเอง
แต่แล้วเขาแล้วเขาชงแล้วเขาชงยับเลยนะ
ก็มันน่ะสอนกูมันมาสะกิดกู
<laughs> ไม่แล้วความเจ๋งคือ ความละเอียดของมันคือแบบมันมีทั้งแบบวิ่งในลู่ก็อย่างหนึ่งวิ่งแบบในลู่ไฟฟ้าก็อย่างหนึ่ง
เออ
ใช่
เอาแยกให้ด้วย
อ๋อแยก
แยกให้แยกให้
แยกใช่ตีกอล์ฟได้อย่างหนึ่งคือสามารถแบบใส่ว่ายน้ำได้น้ำ
เฮียโคตรเจ๋ง
ใช่
ได้คือแบบกันน้ำได้
กันน้ำ
กันน้ำ
ระดับหนึ่งเลยอ่ะแบบระดับเคยดำน้ำแบบจริงๆที่แบบลงไปแบบห้าเมตรสิบเมตรก็คือดำได้
คือไม่พัง
เรียบร้อยอันนี้ครั้งที่สอง
เอาเป็นว่า Garmin เก้าหกห้าเนี่ยแม่งเหมาะพวกเราจริงๆ
ใช่
ถ้าอยากให้พวกเราอัปเดตนะครับ Garmin ก็ส่งมาอัปเดตเป็น ปีนี้ได้
<laughs>
เอ
นะครับเพราะว่าเราใช้บ่อยจริงๆ
อ
ใช้จริงใช้จริง
ใช้คุ้มจริงๆ
ผู้หญิงผู้หญิงก็ได้
เอา
เออ
นะ
ข้อมือ
ของผู้หญิง
คะผู้หญิง
ว่าง
ได้นะ
ก็ได้นะคะ
ข้อมือว่าง
ข้อมือมันโล่งอุ้ย
เออเข้าเข้ามือว่างอ่ะแก
ข้อมือมันโล่งเลยค่ะ
อ่ะส่งไปทั้งทีมเลย
ไอ้จริงผมว่าป้ายยาใครไปตัวเนี้ยก็
จริงก็ติดก็ติด
ไม่รอดไม่รอดอ่ะ
ก็ติดจริงกูต่อ
อืม
Shokz เลยคือ Shokz เนี่ยคือหูฟังโลกใบใหม่เว้ยคือกูอ่ะใช้เพราะว่ายืมเพื่อนมาใส่ก่อนแล้วทีเนี้ยขอบคุณ Shokz Thailand มากๆที่แบบว่าลองส่งมาให้ลองด้วย แล้วคือยังไงว่าเฮียพอใส่ปุ๊บอะแบบมันนัดอาจจะไม่เข้าใจนะอาจจะไม่เคยลองนะแต่เคยลองแล้วฮะ
เคยเอาเคยเอาของหม่อมมาลอง
เป็นไงอะความรู้สึกเป็นไง
เหมือนไม่ใส่
ใช่หนึ่งคือเหมือนไม่ใส่
ตัวที่เกี่ยวหูตรงนี้อะ
เออแล้วแต่เป็นคนชอบฟังเพลงมากแล้วก็แบบแบบไม่วิ่งนะแต่ Amazing มากจนอยากได้เหมือนกันตอนนั้นลองของหม่อมแล้วก็แบบเฮ้ยมันเบามากไม่เจ็บห
จริง คือฉันน่ะลองครั้งแรกฉันรู้สึกว่าแม่งเหมือนมันเป็นมิติใหม่ที่เราไม่ได้ยัดเข้าไปในหูเว้ยเหมือนเราแบบเหมือนเราอยู่ในที่ที่เขาเปิดเพลงในห้างอะไรอย่างเงี้ย
ู เออใช่เออ <laughs> แค่มัน เออใช่ใช่ใช่
อ๋อแล้ว
นี่แหละ
นั่นแหละคือความเจ๋ง
ก็ได้ยินเสียงอืม
นั่นแหละนั่นแหละ
เออ
เบามาก
คือความกูความเจ๋งของหูฟังโลกใบใหม่เพราะปกติอ่ะเราจะมีแบบ noise cancel
สลิงเออ
อ่าต้องมากดอะไรอย่างนี้
noise cancelling อ่ะปิดนู่นปิดนี่แล้วกลายเป็นว่า
เดเอียเออ
วิ่งเอาไอ้เหี้ยปิดนู่นปิดนี่ไม่ได้ยินไม่ได้ยิน
ไม่ได้ยิน
อ่
เพื่อน
อ๋อ
เออ
ไม่ได้ยินไม่รู้ว่าวิ่งแล้วจะไปชนจักรยานใน
า
เพื่อนคุยด้วยไม่หัน
สวนเบญ เพื่อนคุยด้วยหยิ่งไม่ไม่หันหรือว่าบางทีอะวิ่งอ่ะถ้ามัน
อ่า
หลุด
noise cancelling อ่ะมันจะแบบวิ่งวิ่งแล้วมันจะดังตุบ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 ใช่ป่ะ
เออใช่
อ๋อ
เป็นเสียงเท้าเราไปเสียงเครื่อง
สำหรับเอียเอียบางอันก็แบบใส่วิ่งหรือออกกำลังกายก็หลุดนะ
ใช่แต่ว่าอันเนี้ยมันเป็นเหมือนเป็นโบนเลยเป็น
อืม
ใช่
กระดูกที่มันรัดข้างหลังเรา แล้วพอวิ่งวิ่งวิ่งเนี่ยยังไงก็ไม่หลุดเว้ย
ใช่
เออ
แล้วคืออย่างที่อย่างที่เกรซบอกเลยว่าแม่งเหมือนแบบมีลำโพงอ่ะเนี่ยลำโพงห้างอ่ะมาเปิดข้างๆเรา
แต่เสียงคือดี
โดย
แต่ซาวดีนะซาวดีมาก
ใช่แล้วซาวดีสัตว์
เออ
โดยเฉพาะตัวใหม่อ่ะมันคือ
เป็นดอก
Open Dot วันตัวนี้เนี่ย
ตรงไหนเหรอ
เป็นตัวที่แบบเห็นปะ
อ๋อที่มันหนีบตรงนี้ใช่ปะ
หนีบข้างๆอ่ะเหมือน accessory อ่ะ
เหมือนเอียอะไรนะเอีย
แบบ
อ๋อที่มันแบบ
ที่คล้องเงี้ยเหมือน accessory มากกว่า
คล้องหู อ่าคล้องปอกหูอย่างเงี้ยเดี๋ยวนี้
หูฟังกาดหูฟังกาด
เหมือนอะไร ear cup อะมันเหมือน ear cup อะ
อ่ะเออ
เออเหมือน ear cup อะที่มันครอบ
เหมือน ear cup
อ๋อเป็นอย่างนี้
หูเงี้ยเออ
ใช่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 
อ๋อครอบอย่างนี
เออ
เออ
ครอบอย่างเงี้ย
้
ใช่
แล้วคือตัวเนี้ยเจ๋งกว่าที่ว่าหนึ่งคือใส่เหมือนไม่ใส่เลยเว้ย
รอ
อืม
เพราะเรา accessory เวลาใส่อะใส่เราจะรู้ว่าใส่อะอันเนี้ยเหมือนไม่ใส่จริงๆแล้วคนคิดว่าเฮ้ยทำหายทำหล่นหรือเปล่าจริงๆไม่มันเกี่ยวหูอยู่หนึ่งนะสองคือกูคุยกับอะตอมอะตอมก็วิ่งให้อะตอมอะตอม
ใช่ผมเห็นใช้อยู่
ธนกันอะตอมตอมบอกกูลงเห็นว่ารุ่นนี้ซาวดีสุดๆซาวดีแบบไม่น่า
รอ
นักดนตรีแอปพู
เชื่อ จริงจริงคือติดมาก
อืม
ตอนนี้เกสคือก็เอาไปคุยโทรศัพท์อันที่สามคือคุยโทรศัพท์แล้วรู้สึกว่า sound ดีมาก
ประชุมเอาไปประชุม
หรอ
คือกลายเป็นว่าตอนเนี้ย Shokz คือแบบเป็นเขาเรียกว่าหูฟังโลกใบใหม่ อย่างแท้จริงของของกูอะ
อืมอืมอืม
แล้วคือป้ายกี่คนก็คือ happy หมดเลยเพื่อนเกสซื้อตาม
อืม
แฟนเพื่อนเกสก็ซื้อตามอะไรอย่างเงี้ย
ผมก็ใช้
เออเพราะฉะนั้นนะครับ Shokz ถ้าออกรุ่นใหม่ Open Run Open Run Pro Pro ทรี
<laughs>
ก็
เออ
ส่งมาให้มิชลุยได้นะครับ
จริงแต่ก็ชอบนะคะ
เออ
เพราะว่าเกือบซื้อเหมือนกันจะกำลังจะซื้อเลย
ชอบเหมือนกันค่ะ
ผมป้ายไปสามคนก็โดนทุกคนอ่ะ
จริง
โอเพนรันอ่ะ
ถ้าส่งมาให้นัดเดี๋ยวนัดไปวิ่งเลยค่ะ
พูดแล้วนะ
จำไว้นะ
พูดแล้วนะ
ห้ามคัดออกนะ
เดี๋ยวกูจะแคปช่วงเนี้ย
ทุกคนเป็นพยาน
ไปลงในมิชลุย
ทุกช่องเป็นพยาน
ถ้าส่งมานะจะวิ่งเอางี้เลยมาดิ
เออ อันนี้ก็คือ item ที่คิดว่าเหมาะสำหรับสุขภาพสาย
ใส่ healthy
healthy หรือว่าคนที่กำลังดูแลตัวเองในช่วงปีนี้แต่ผมว่าช่วงปลายปีอาจจะคึกคักนิดนึงเพราะว่าเกียร์มันจะเยอะคน
อืม ใช่
เป็น high season เนาะ
ออกกำลังกาย
อืม
ใช่
โหเกียร์เกียร์ของรักสุขภาพเพียบ
อืม
เออ อันนี้แค่น้ำจิ้มแต่คิดว่าปีหน้าเนี่ย
น้ำจิ้มน้ำจิ้ม
เราน่าจะ pick item ที่น่าสนใจอ่ะมารีวิวให้ทุกคนได้ได้ฟังกันอีกนะครับส่วนใครอยากตามตามอะไรก็เนี่ยที่เราอธิบายไปแล้วก็ไปซื้อตามได้
อืม อืม
นะครับ ส่วนสัปดาห์หน้าเนี่ย หรือว่าอาทิตย์หน้าเราจะไปคุยไปลุยหรือว่ามาป้ายอะไรเนี่ยยังไงติดตามแล้วกันกับพวกเรามิชลุย แล้วเจอกัน
เดี๋ยวไปวิ่งดีกว่าเขาส่งมาให้
มา อื้อหือกูรอชม
ท่านี้ได้ปะ
เตรียมแล้วเหรอซ้อมแล้วเหรอ
เตรียมอ้วกเลย
กูรอดูเลย
ดุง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